สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมเฟรดดี้ ไปกันเลย วู้ เฟรดดี้ฟาสแบร์ พิซซ่า หรือว่าอะไรจะฆ่าหุ่นตัวนี้เหรอ หรือว่าตามหาหุ่นตัวนี้ หรือว่าตามหาเด็ก ไม่รู้เหมือนกัน ไป เราไปเล่นกันเลย อันนี้เป็นแบบเวอร์ชั่นเดินได้นะครับ หาโหลดได้ที่ YouTube ช่องคนอื่นนะครับ ว้าว รอก่อนรอก่อน โอ้ มาแล้ว เราสามารถเดินไปดูไอ้พวกหุ่นตัวนั้นก่อนได้นะครับ มันก็รอนานอยู่นะ จนกว่าพวกมันจะขยับ แต่เราก็ไปรอที่ห้องนู้นก็ได้
Hello.
ไม่แน่ก็ไปยืน
I wanted to record a message for you
ตรงหน้าตรงนั้น ก็ได้ให้มัน jump scare แต่ ผมชอบให้มัน
to help you get settled in on your first night.
jump scare มากๆเลย นะ โคตรชอบอ่ะ
I actually worked in that office before you.
ชอบให้ มัน jump scare พูดจังเลย
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so
นี่
I know it can be a bit overwhelming,
ก็มาเดินเช็คก่อนก็ได้นะครับ
but I
หวัดดีชิก้าหวัดดีเฟดดี้หวัดดีบอนนี่ โอ้ย ฟ็อกซี่อยู่ไหนหวัดดีฟ็อกซี่อยู่ไหน เฮ้ยนี่ไงเห็นตาฟ็อกซี่แล้ว
It's kind of a legal thing.
เดินเดินเดิน
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza,
มันขยับหรือยัง
a magical place for kids and grown-ups alike,
ดูกล้อง โอ้ย กดผิด
where fantasy and fun come to life.
นี่กดตรงนี้ โห เฮ้ย เจ้าหุ่น skeleton
A missing person report will be filed within 90 days or as soon as Foxy
เจ้าหุ่น skeleton กล้องนี้มันดำ
Departments
ยังไม่มีหุ่นตัวไหนขยับเลย
here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
เดินไปดูก่อน
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
ยังไม่มีหุ่นตัวไหนขยับ
So remember,
เฮ้ย
these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
ไม่ขยับสักที อ ยากโดน jump scare
Okay.
อุ้ยคัพ เค้กของชิก้าน่า
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
รักจังเลย
They're left in some kind of free roaming mode at night.
อะไร น่าจะมีเด็ก
Something about their servos locking up and being turned off for too long.
มาวาดรูป แล้วมั้ง ก็ไม่รู้ว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว
They used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of '87.
อะไรกี่โมง เห็นนาฬิกาหมุนเร็วมากเลย
Yeah. It's amazing that the human body
ดูกล้องก่อน กล้อง อุ้ย เสียงอะไรมันเสียง น่าจะเป็นเสียงกล้องนะมั้ง ไม่แน่ก็เป็นเสียงหุ่นยนต์
Now that's no mistake. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to
โอ้ย
forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
มันจะมาค้าง อะไรตอนนี้เนี่ย
Now, that wouldn't be so bad having your head forcibly pressed inside one of those.
เอ้ย ดูแบตก่อน แบตเหลือ 84% เดินเช็คไอ้
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth
พวกหุ่นก่อนนะ มี หุ่นตัวไหนขยับมั้ง
mask.
ไอ้ฟ็อก ซี่ก็ยังไม่ออก
Yeah, they don't say any that stuff.
มา
But hey, worst case scenario,
โอ้แต่เสียงเพลงหลอนเหมือนกันนะเนี่ย
check those cameras. Remember, close the doors only if absolutely necessary.
ไปก่อน
Gotta conserve power.
เหมือนโดนชนตรงนี้มันจะขยับเลยนะ เนี่ยเอาขยับไปกลับห้อง อันนี้ก็จะเป็นเฟรดดี้ภาคหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ อีกเวอร์ชันหนึ่งครับ อันนี้หาโหลดได้จาก YouTube นะครับ อ๋อ อะไรอ่ะ ขยับแล้วเหรอ ขยับแล้วเหรอ ก็ยังไม่มีใครขยับนี่ ที่นี่มันอันตรายเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไม่มีคนตัวไหนมาเลย ไม่มีตัวไหนขยับ เฟรดดี้อยู่ไหนอะมองไม่เห็น อยู่ไหนอะ แต่มันยังไม่เห็นนะมันส่องที่บอนนี่อย่างเดียวอะ นะมันส่องที่บอนนี่อย่างเดียวมันไม่เห็นตัวเฟรดดี้มันต้องเดินไปใกล้ๆเนี่ยในกล้องมองไม่เห็นเลยเนี่ยเห็นแต่เฟรดดี้นะครับ เฮ้ยมันขยับแล้ว เราไปเตรียมตัวโดน jump scare กันเลยไปเตรียมตัวโดน jump scare กันเลยไป หวัดดีบอนนี่ ขอโดน jump scare หน่อย อยากโดน จะเอาแล้วนะ1 2 3จ้า เรียบร้อยฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รีวิวแค่นี้ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เกมเฟดดี้ก็ได้เกม Roblox ก็ได้นะครับ เม้นต์มาบอกก็ได้นะครับ จะเอา map อะไรก็บอกผมได้นะครับ ในเม้นต์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ